สวัสดีครับ ขึ้นน้ำแล้วจ้า พี่น้องจ้า ขึ้นน้ำแต่บ่ได้น้ำเพราะว่าเครื่องพัง เมื่อย ดึงหลายเทื่อแล้วมันจะระเบิดใส่ตา เบิ่งน้ำหลายๆ เมื่อคืนนี้น้ำเกิดหลายแฮง ไปเที่ยวงานวัดบางพระมา งานวัดหลวงพ่อเปิ้น กลับมาเครื่องดับ เครื่องเป็นอิหยังบ่ สตาร์ทติดอยู่ ติดไปได้สักพัก คือจั่งมันแค้นแบบ อ๊อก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  มันก็ดับไปเลย อธิบายบ่ถูก เอาเครื่องมันราคาถูกเนาะ อันเครื่องฮอนด้าอยู่นำอีพ่อ เอาไปแลกรถไถแล้วมา เลยซื้อเอาเครื่องนี้ใหม่เนาะ เครื่องนี้มัน 2,000 กว่าบาท เครื่องจีนแดงเนาะ มันก็ใช้มาหลายปีแล้ววะ 2-3 ปีแล้ว เดี๋ยวไปซ่อมเอามื้อนี้นะ น่าจะได้แค่นี้แหละ อุตส่าห์ดึงเอาหลายๆ เทื่อ คุณผัวเพิ่นไปงานแต่งอยู่ ก็เลยดึงถ่าเนาะ ดึงได้ประมาณ หันดึงได้ประมาณ 15 นาที ก็พอได้อยู่ แต่มันก็ยังเหลือโขดอยู่ ยังบ่ทันได้ท่วม แต่ว่ามันเปียกแล้วเนาะ ข้างล่างมันเปียกแล้ว ใส่ปุ๋ยได้ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาหยอดซะก่อน เอาปุ๋ยมาหยอดแล้วก็เอาเครื่องไปซ่อม หยอดปุ๋ยได้จักสองคืน จั่งค่อยใส่น้ำ เติมน้ำเข้าไปใหม่ ให้ปุ๋ยมันละลายซะก่อน ให้มันกินปุ๋ยก่อน จักมื้อสองมื้อ เนี่ยมื้อนี้ก็โหยปุ๋ยได้แล้ว เดี๋ยวจะย่างไปโหยปุ๋ย มื้อนี้บ่ฮ้อนเด้อทุกคน มื้อนี้หนาวหนาว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 12 บ่ แม่นบ่ เดี๋ยวเลื่อนลงเบิ่งกัน แม่น มื้อนี้วันที่ 12 เย็นคักมื้อเช้า เย็นจนไม่น่าให้อภัย อันนี้อยู่นครปฐม ว่าแม่นอยู่ร้อยเอ็ด เย็นแฮง อยู่ร้อยเอ็ด เข้าไปเบิ่งในเพจเขาว่า 13 องศา 13 กว่าๆ 13 น้อยๆ เย็นคัก อันเนี้ยที่จริงอะ วิดประมาณบ่ถึงชั่วโมงก็เต็มเนาะ ดึงเต็มท่อเลย เพราะว่าเครื่องมันห้าแรง แต่ทีนี้ว่าเครื่องมันพังมันก็เลย เนี่ยขนาดวิดแป๊บเดียวของสับ ถ่าผัวมา โอ้ยหนาว โอ้ยลมเย็น ถ่าผัวมา เอาไปซ่อม ก็เลยว่าดึงถ่าจักหน่อยพอได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ถ้าเฮาวิดน้ำบ่ให้มันท่วมอะ ถ้าปล่อยให้มันเป็นโขดๆ แบบเนี้ย หญ้ามันจะขึ้น มันจะเสียเวลาเฮาบ่ได้เนาะ เพราะว่าเฮาฉีดยาหญ้า เก็บหญ้าดีแล้ว ถ้าเฮาขึ้นน้ำเฮาก็ต้องขึ้นให้มันท่วมไปเลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาปุ๋ยมาโหยๆ นิดหน่อย แต่ว่างามเนาะ พอมันลอยน้ำแล้วมันงาม เห็นบ่ ตอนแรกเป็นแดงๆ อะ เมื่อคืนนี้ก็วิดไปหน่อยแล้ว แต่ว่ามันวิดได้แค่แถวๆ เนี้ย เนี่ย แถวๆ คันนี่เนาะ แถวๆ เครื่อง น้ำมันก็ซึมไปฮอดปลายทางพุ้นแหละ แต่ว่ามันบ่ทันได้เต็มเนาะ ตอนนี้มันก็เริ่มเต็มแล้ว เหลือเห็นเป็นโขดแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเต็มเนาะ ที่จริงต้องวิดให้มันเต็มโขด บ่ซั้นหญ้าขึ้น เมื่อกี้ก็วิดน้ำไปก็เก็บหญ้าไป หญ้าที่แบบเฮาฉีดยาหญ้าแล้วมันบ่โดนมันเนาะ มันต้นน้อยๆ หยิบๆ ออก หยิบง่ายเนาะ เพราะว่ามันร่วน มันถืกน้ำแล้วมันร่วน เบิ่งนกมันมาหากินแมง โอ้ย เย็นจนปวดหู ปวดหูมุบๆ อยู่กับปวดจมูก ปวดโพรงจมูก อุ้ย ขนาดนครธมนี่เนี่ย เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทุกคน เป็นจั่งซี้หญ้าขึ้นเนี่ย เป็นจั่งซี้นะ ใส่น้ำแค่นี้หญ้าขึ้น แต่ถ้าใส่ปุ๋ยก็คือดี น้ำบ่หลาย น้ำบ่หลงเหลงอะ ผักบ่หลงเหลง น้ำบ่หลายมันก็จะกินปุ๋ยดีเนาะ พอชื้นๆ เนี่ยกินปุ๋ยดี จะบ่ไหลไปกับน้ำเบิดง่ายๆ เนี่ยใส่ปุ๋ยซะก่อน เดี๋ยวเขาจะมาขึ้นน้ำใหม่ แต่ว่าหญ้าจะขึ้น หญ้าก็บ่ค่อยหลาย อันนี้เก็บตามท้องร่องแล้ว เดี๋ยวเอาเครื่องไปซ่อมแล้ว เราวิดน้ำดีๆ จั่งไปเก็บในแถวเนาะ มีนิดหน่อยแหละ เดี๋ยวสะพายกระแป๋งลงไปเก็บ แม่ว่าจะไปดึงจักรอบหนึ่ง ถ้าผัวมา จะบอก โอ้ จะเที่ยงน้ำยังบ่อาบเลย หนาวแฮง ขนาดมีเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นยังบ่อยากอาบน้ำเลยอะ ปวดหัว ตื่นมาปวดหัว ปวดจมูก แสบตา เนี่ยเนาะ เช้าไปส่งลูก ลูกไปซ้อมศิลปะ จะไปแข่งอยู่วัดไร่ขิง ประมาณวันที่ 20 นะ โอ้โห ขี่รถข่อยว่ามันคลานเอา มันหนาวแฮง เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ น้ำมันหลายๆ คืนนี้น้ำมันเกิดเต็มเลย เขาเอิ้นน้ำมันเกิดเนาะ น้ำมันขึ้นไหม อยู่นี่เพิ่นเอิ้นน้ำเกิด เนี่ย เนี่ยน้ำเหลือเฟือ เห็นเป็นแบบนี้ น้ำเหลือเฟือเลย เป็นลมมันหนาวแฮง วิดอยู่สามสี่ขยัก ข่อยเมื่อยดึง ดึงบ่ได้ ดึงบ่ไหว เนี่ยมันเป็นเครื่องแบบนี้ทุกคน <sighs> เพิ่นว่ามันหลวมว่าซั่น เมื่อกี้ข่อยสตาร์ท ข่อยดึง มันระเบิดอยู่นี่ ระเบิดปุ๊บ ระเบิดใส่ตา พังแล้ว ของถูก ของถูกก็เป็นจั่งซี้แหละ แต่น้ำมันมันก็มีอยู่ น้ำมันยังบ่ทันเบิด จริงวิดน้ำมันเครื่องถังนี่ก็พอ น้ำมันยังบ่ทันเบิด ยังมีอยู่ มันยังมีน้ำมันอยู่ ลมแฮงคัก ว้าย หนาว หนาว เนี่ย มันก็งามเนาะ ขึ้นน้ำแล้วมันก็งามนะ แต่มันเหลือเป็นโขดอยู่ โขดมันเลย แล้วก็นี่ มันก็ได้อยู่ ใส่ปุ๋ยก็ได้ แถวนี้งามงาม โอ้ย หนาว นั่งตากแดดก็บ่ฮ้อนเด้อ แต่ใส่หมวก เพราะว่าหน้าเป็นฝ้าเลยต้องใส่หมวก โอ้ย ลูกข่อยเล่นนะ มื้ออื่นไปส่งลูก หนาวตาย สรุปว่าถ้าเติมน้ำนี่ต้องเติมให้มันท่วมเนาะ เติมให้มันท่วมดิน บ่ซั้นหญ้ามันขึ้น แต่ว่าจิบ่ต้องเติมหลาย ใส่ปุ๋ยมันก็สิงามไวเนาะ ถ้าน้ำมันน้อย มีข้อดีข้อเสียแล้วว่า พื้นที่มันบ่เรียบมันก็เป็นจั่งซี้แหละ ถ้าที่มันเรียบเนาะ มันบ่เป็นโขด เราปรับดีๆ มันก็พอแล้ว ใส่น้ำให้มันท่วมหญ้ามันก็บ่เกิด แล้วก็อย่าใส่หลายเกิน เพราะว่าเราต้องใส่ปุ๋ยเนาะ ปลูกมาบ่ทันเคยใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่า <sighs> ตอนแรกผักมันถูกเนาะ ผักมันเพิ่งจะมาแพง มันขึ้นมันลงแหละ ตอนนี้อยู่ประมาณ 80 เนาะ ถ้าปลายทางก็ 150 พู้นละเพิ่นซื้อกัน แต่ว่าถ้าหน้าสวนก็เต็มที่ก็ 80 บาท ก็ถือว่าได้หลาย ไปจ้ะ เดี๋ยวจะลองดึงอีก จะลองดึงมันอีกจักเทื่อนึงเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละ มันก็ดึงได้แป๊บเดียวมันก็ดับ เบิ่ง มันไหม้ ท่อไอเสียมันไหม้ อันนี้เปลี่ยนหัวเทียนแล้วเด้นี่ เมื่อคืนนี่ เพิ่นขัดหัวเทียนใหม่แล้ว บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไปซ่อมเนาะ ถ้ามันซ่อมแพงกว่าซื้อก็ซื้อใหม่ 2,000 กว่าบาท ย้านมันซ่อมแพง นี่เด็กน้อยสองคนมาเล่นกันนะ มื้อนี้วันอาทิตย์ เพิ่นมาเล่นนำ ไป ลองดึงอีกจักเทื่อนึงเนาะ